สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นแมป เอ่อ Grow a Garden นะครับ ผมลืมชื่อ แป๊บนึง ขออภัยนะครับแป๊บนึงผมหานี่อยู่ โอ๊ยอะไรหล่นอ่ะ โอเคมาละ อีกสองวันถึงจะอัปเดตเหรอ อัปเดตเกี่ยวกับอะไรใครก็ได้บอกหน่อยได้ไหมครับ ผมอยากรู้ว่าอัปเดตต่อไป มันคืออะไร เฮ้ยเก็บดองไว้ดีกว่า ไม่ได้ผมขอย้ายนี้ก่อนจะได้มองเห็น เฮ้ยเอาไปอยู่กับอันนี้เลย เอ๊ะ เดี๋ยวนั้นมีอะไรขายครับไปดูกัน ผมอยากได้แมงปอมากเลยครับ เพราะว่าผมยังไม่เคยมีแมงปอ อันนี้ผมพูดเฉยๆนะครับ เพราะว่าผมจะได้หามาแลก ได้แลก ขออภัยนะครับ ขอโทษครับ เหลืออีกหนึ่ง ผมขอดูก่อนว่าใครรวยสุดผมจะดู อันนี้ผมเล่นในคอมนะครับ วันนี้เราจะมาเก็บให้มากเลย จะเก็บเริ่มจากอัน ผมจะผมจะเอ๊ะ เดี๋ยวนะ ผมขอเก็บก่อนนะ อันนี้ผมจะเก็บไม่หมดนะผมจะเก็บให้ตัน ผมจะเอาพวกนี้ด้วยตัวใหญ่ๆเนี่ย ผมรวยได้เลย นี่นะสิลูกผมยังไม่เก็บ เดี๋ยวเราเอาไปขายว่าได้กี่บาท โอ้สามสิบล้าน ก็ยังถือว่าไม่ค่อยแพง แต่ว่าผมอยากได้สัตว์ตัวใหญ่ เออ ไม่นั้นขอซื้อก่อน แบบเป็นสัตว์ยักษ์อะแบบเป็นหมาก็ได้ อะไรก็ได้ที่มันตัวใหญ่ๆ เอาไว้ตรงนี้ ก็ไว้ตรงนี้ อันสุดท้ายก็เอาไว้ตรง ไม่ได้อยู่ไกลกันเกินไปตรงนี้ ผมลืมมันมีอีกอันนึง นี่ ผมก็ต้องรอ อันนึงนะครับ ผมหานี่อยู่ ผมจะปล่อยทิ้งไว้ ผมไม่มี auto click ผมลืมโหลด เอ๊ะ แต่ว่าผมจะอยู่หน้าจอด้วย แต่ว่าอีกไม่กี่นาทีผมก็จะออกไปแล้ว เออที่ไหนล่ะพี่ ออกไปอาบน้ำ เราเล่นไม่ได้ออกไปอาบน้ำหรอก อันนี้แม่ผมไม่อยู่ เดี๋ยวนะลืม เฮ้ย ลืม เนี่ย เบาเสียงหน่อยนะครับ เพราะว่าผมจะเสียงดังวันนี้ เพราะว่า ฉลองตอนอัปเดตโย่ ขออภัยด้วย เออ โอ้ โทรศัพท์แม่งแตกพอดี อีกรอบนะครับโย่ โย่ เฮ้ย เมื่อกี้โทรศัพท์ผมหล่น ผมไม่เป็นไรหรอก อ้าวงงจีกีวีตุ๊ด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  แต่ตุ้นจริงอัปเดตต่อไปคืออัปเดตอะไร ต้นถั่วต้นเอิบ ก็อยากได้ต้นถั่วผมมีอยู่แล้วก็เถอะมันมีอันเดียว อยากได้แบบเยอะๆอีกอันนึงก็ยังดี งบตัวที่เลยว้าวว้าว ผมคิดว่าจะมาตกแต่งข้างใน เพราะผมไม่มีอะไรทำแล้ว เดี๋ยวผมจะทำทางเป็นไม้คือตรงนี้ ย่อมมี เดี๋ยวไม้หาย ว้าว มันจะ มันจะดูไม่สวยไม่เป็นไรหรอก เฮ้ย ตกแต่งสวนแต่ว่าไม้ไม่พอ ทำยังไงดี ขอให้มีไม้ครับ ที่ผมไม่ได้ทำคลิปนานเพราะว่า มันเป็นมันมีแผล มันก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเท่าไหร่ ซื้อบ่อน้ำไปด้วย จิ้งจอก <gasps> นี่คือครั้งแรกที่จิ้งจอกเอาอันนี้มาให้เราเล่น หลายครั้งแล้ว ขอบคุณนะจิ้งจอกที่เอา เออก็ยังดีกว่าไม่ได้อะโอเค ก็ยังถือว่านี่ไงสามอันนี้ ก็ยังมีประโยชน์อยู่เพราะว่าผมอยากได้อยู่ เดินมาหาเองแบบไม่รู้ผมไม่รู้ว่ามัน กี่เวลาต้อง ใช่ไหมที่เออมันไม่ใช่ไม้ที่ผมต้องการด้วย มันไม่ใช่ไม้แบบอันใหญ่อะ เป็นไม้แบบอันเล็กเลย อันนี้มัน มันไม่ได้ขึ้น โอเคก็ยังพอ เอิ่ม ใช้ได้ เอ๊ะ บอกว่าใช้ได้ก็คือใช้ได้ โอเคผมจะแหลกนิดนึงนะคะเพราะว่า เพราะอะไรวะ ผมลืม เออผมวางไปสองอันผมลืมว่ามันอยู่ไหน มันอยู่ตรงนี้อยู่อ่ะ ให้มันจุกเลยนะกูเนี่ย ออกไป โอ้จะเสร็จแล้วเหลืออีกนิดเดียว ว่าจะสร้างเป็นทางยาว ให้ตรงนี้เป็น พระเยซู เราเล่น เราจะเปลี่ยนทางเข้าใหม่ ให้เป็นทางเข้าที่ อันนี้ทำไมมันใหญ่ขึ้นวะ อย่าง ถ้ากดแล้วหยิบเกมบั๊กสิ ผมไม่ชอบเกมมันบั๊กเลย นี่ทางเข้าประตูเรา ต่ออันนี้ก็จะเป็นรูอ่ะ โอ้ยนี่มันเขาเรียกว่าประตูแล้ว อันนี้เป็นยาว เกิน จนผมไม่เสมอ ผมไม่ผมแล้วผมสร้างประตูมันมันก็กระโดดเข้าได้อยู่ป่ะ ผมก็เลยแต่ไม่สร้าง ที่แรกก็จะสร้างแต่แต่ว่า ไม่เขากระโดดข้ามมาได้ ต่างดวงตรงนี้เป็น แต่ว่ามัน บต้องให้มัน ผมต้องซื้ออันเนี้ย น่าใครรู้ว่ามันกี่บาท ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับ ก่อน ผมจะปลูกให้มันต้นใหญ่ โอ้มันจะมีคนมาสวนบ้านผม เขาแอดผมทำไมอ่ะ เราไม่ได้ทำความรู้จักกันเลยนะ ผมจะรับคนที่รู้จักกับผม เท่านั้น ผมไม่รู้จักฮะ Sorry and name good life เดี๋ยวเดี๋ยว ผมรู้ว่าต้องเขียน sorry ยังไง เดี๋ยวลองใช้ไหมดูว่า sorry อ้าว เกมบั๊กเลย ให้ผมขอ สวัสดีครับ ผมเลิกก่อนนะครับ เพราะว่าผมต้องไปนอนแล้วแล้วก็กินยา เพราะว่าผมติด ผมติดเชื้ออะไรสักอย่างหนึ่งเหรอครับ ขอบที่คุณมาดูกันนะครับ ขอบคุณครับ